ครับก็สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Tee Review อีกครั้งนะครับ วันนี้ Tee Review จะพาท่านมาชม เหรียญหลวงพ่อแพ รุ่นแรก ปีพ.ศ. 2502 บล็อกหลังยันขาด เหรียญหลวงพ่อแพรุ่นแรก ปีพ.ศ. 2502 บล็อกหลังยันขาด เนื้อทองแดง วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2502 โดยพระครูอดุลวิหารธรรม หรือ พระอาจารย์ชั้น เจ้าอาวาสวัดวิหารขาว อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี เป็นผู้ขออนุญาตจัดสร้างขึ้น เพื่อแจกสมนาคุณแก่ผู้ที่ร่วมบริจาคทรัพย์ บูรณปฏิสังขรณ์ ศาสนสถานภายในวิหารขาว ซึ่ง ขณะนั้นชำรุดทรุดโทรมมาก จำนวนการจัดสร้างทั้งสิ้น 4,000 เหรียญ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อแพครึ่งองค์ หน้าตรง ขอบเหรียญด้านบน เป็นตัวอักษรเขียนว่า หลวงพ่อพระครูศรีพรหม โสภิต ด้านหลังเป็นยันพุทธซ้อน ซึ่งเป็นยันเอกลักษณ์ประจำตัวของหลวงพ่อแพ ใต้ยันเป็นตัวอักษรเขียนว่า วัดพิกุลทอง มีเนื้อทองแดงเพียงอย่างเดียว แบ่งออกได้เป็น5พิมพ์ด้วยกันก็คือ 1. พิมพ์ยันขาด 2. พิมพ์หน้าหนุ่ม 3. พิมพ์คิ้วแตก 4. พิมพ์หูขีด และ 5. พิมพ์มีเมตตา สำหรับพิมพ์ยันขาดเนื้อเหรียญเป็นทองแดงผิวไฟ ส่วนอีก4พิมพ์ เป็นเหรียญทองแดงกะไหลทอง เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพ มีประสบการณ์สูงทางด้านพุทธคุณในทุกๆด้าน เรื่องที่ทำให้กล่าวขวัญกันมากก็คือ ในช่วงปีพ.ศ. 2505 มีนักโทษคนหนึ่งจากเรือนจำแดนบางขวางต้องโทษถูกประหาร โดยการยิงเป้า ด้วยปืนกล มือแบ็กมัน แต่ไม่ว่าจะยิงหลังอย่างไร กระสุนก็ไม่ลั่น เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ ต้องค้นตามตัวว่ามีของดีอะไรซุกซ่อนอยู่ ปรากฏว่าไปพบเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพร อยู่ในซอกรักแร้ด้านขวา เมื่อนำเหรียญนั้นออกจากตัวนักโทษ กระสุน ก็ปิดชีพนักโทษผู้นั้นอย่างง่ายดาย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในช่วงราวปีพ.ศ. 2515 มีอาสาสมัครชาวไทยกลุ่มหนึ่งประมาณ 10 คน ซึ่งเป็นอดีต ทหารเกณฑ์ที่ปลดประจำการแล้ว ได้ไปเป็นนักรบรับจ้างที่ประเทศกัมพูชา โดยอยู่ทางฝ่ายเขมรเสรี หรือฝ่ายสาธารณรัฐ ได้ต่อสู้กับฝ่ายเขมรแดงหรือฝ่ายคอมมิวนิสต์ ปรากฏว่ามีผู้รอดตายกลับมาเมืองไทยมาเพียงคนเดียว ที่เหลือนั้นเสียชีวิต โดยผู้ที่รอดชีวิตกลับมาได้ให้ข่าวว่าที่เขารอดตายมาได้ในครั้งนั้น เนื่องมาจากบารมี เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพรที่เขาพกติดตัวไปเพียงเหรียญเดียวเท่านั้น จึงทำให้เหรียญรุ่นนี้ได้รับสมญานามว่า เหรียญหลวงพ่อแพรรุ่นเขมรแดงนั่นเอง ปัจจุบันเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแพรได้รับความนิยมอย่างสูงในวงการพระเครื่อง โดยเฉพาะชาวสิงห์บุรีจะรักและหวงแหนเหรียญรุ่นนี้เป็นพิเศษ ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ตีรีวิวนำมาเล่าเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อแพรรุ่นแรก ปีพ.ศ. 2502 บล็อกหลังยันขาดให้ท่านได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของตีรีวิวในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับตีรีวิวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ